สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 7 เดือน 11 ปี 68 นะครับผม นะหวยฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้3ฮานอยนะ3ฮานอยเมื่อวานนี้ผมไม่5นะทุกคน ผมไม่5นะครับนะก็ ไม่เข้าเลยนะไม่มี5มาเลย <coughs> เมื่อวานนี้ไม่มี5มาเลยทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับงวดของเมื่อวานนี้ขนาดสูตรแยกน้อยก็ยังไม่เข้านะ สูตรแยกน้อยผมให้3กับ5นะก็ยังไม่มา เด่นนี่ก็ยังไม่มา เมื่อวานนี้หลุดหมดเลย เอาใหม่นะครับผมเด่นวันนี้ก็จะเป็น3ฮานอยวันนี้ผมให้3นะ3แล้วกันนะก็จะมี31 39 36 37 35 3 0ตัวกันนะครับ38แล้วก็34ไม่มีแต่33กับ32ถ้าพี่ๆทุนเยอะนะพี่ๆก็จับ32ไปด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าตัวเด่นนะตัวเด่นสูตรแยกน้อยนะผมได้3กับ2นะ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี31 39 36แล้วก็37นะครับ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็น รอบที่เน้นก็จะเป็นปกติ รอบที่เน้นก็จะเป็นปกติกับ VIP นะครับผม <coughs> ปกติกับ V นะครับวันนี้ สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ